สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนพฤษภาคม อี พี ที่หนึ่งนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าชาวลัคนาราศีกุมในเดือนพฤษภาคมนี้ความรักของคุณจะเป็นเช่นใดนะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ ตัวคุณเองนั้นนะคะ ชาวกุม คุณมีความรัก คุณมีความรักกับใครสักคนหนึ่ง ซึ่งบางทีเขาคนนั้นอาจจะเย็นชากับคุณค่ะ คุณเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะ เขาถือดอกไม้มา แล้วก็จ้องมองผู้หญิงที่เป็นรูปปั้นที่อ่อนหวานตรงนี้ แต่สุดท้ายตรงนี้ก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่เขา จะ ให้ดอกไม้ได้ เพราะมันคือรูปปั้น ก็เปรียบเสมือนว่าความรักของคุณอาจจะ เขาเรียกว่าอาจจะไปเจอกับใครสักคนหนึ่งที่ดูเหมือนกับว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณสองคนจะมารักกันนะคะ มันเป็น ความคิดตัวทำให้คุณเองนั้นมีความคิด มีความคิดมากค่ะ เป็นราชินีไม้เท้า มีคิดมากไม่รู้ว่ารักของฉันจะเป็นอย่างไรจะเป็นไปได้ไหม ตัวคุณเองก็ยอมแลกค่ะ คุณเห็นผู้ชายคนนี้นะคะ เขาไม่มีอะไรเลย เขามีเท้าเปล่า มีแค่ขลุ่ย มีแค่เสียงเพลงที่ ที่จะต้องเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่แล้วก็ มี ตะกร้า เหรียญตรงนี้นะคะ คือได้เริ่มต้นกับใครสักคนแบบ ไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีอะไรเป็นพื้นฐานที่มั่นคงเลย ความรักของคุณ ถูกจับจ้องจาก คนรอบข้างว่ามันจะเป็นไปได้ไหม คุณสองคนคบกันแล้วจะเป็นยังไง ทุกคนต่างก็จับจ้องมาที่คุณนะคะ เขาคนนั้นค่ะ ดูแลคุณ หรือว่าตัวคุณเองอาจจะดูแลเขา แต่มันเหมือนกับการเมินเฉย คุณเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะ เขาดูแลผู้หญิงคนนี้ อาจจะเป็นไปได้ว่าตัวเขาเข้ามาเพื่อที่จะ support ดูแลคุณ แต่ตัวคุณเองก็ รู้อยู่ค่ะว่าเขาเข้ามา หาคุณด้วยเหตุผลอะไรนะคะ แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเข้ามาเพื่อที่จะดูแลคุณนะคะ จะมาเหมือนกับเข้ามาชดใช้มา ทำภารกิจของเขาทำหน้าที่ของเขาที่เคยติดค้างไว้ในอดีตที่ผ่านมา ปัจจุบันตัวคุณเห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้นอนหลับสบาย แล้วผู้ชายคนนี้ก็เอาดอกไม้มาให้ มันเป็น ความรัก ความหวังดี อาจจะเป็นความรักความหวังดีของคุณเองอะค่ะ ที่มีต่อเขาแต่มันเป็นความรักความหวังดีในขณะที่เขาหลับที่เขาไม่ได้รับรู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไรนะคะ ตัวเขาเองไม่รู้สึกเพราะเขาหลับอยู่แต่ถ้าคุณคือผู้ชายคนนี้ เห็นไหมคะว่าคุณรักคิดถึงหวงแหนเขามากแค่ไหน แต่เขาไม่รู้เรื่องเลยค่ะเขาหลับสบาย The Tower มันก็เหมือนกับ ความรักที่มัน ไม่สมหวัง หรือมีอุปสรรคนะคะ คุณกุมขามันเป็นความรัก ที่มีอุปสรรค ที่คุณจะต้องฝ่าฟันมันลงไป หรืออาจจะมีความเปลี่ยนแปลงความคลาดเคลื่อนในความรักครั้งนี้มันเป็นอุปสรรคเป็นปัญหา ปัญหาที่มองไม่เห็นหรือปัญหาที่คุณคิดนะคะคิดไม่ตกเลยว่าคุณ จะอยู่กับเขายังไงจะอยู่กับเขาได้ไหม มันคุณสองคนรักกัน แต่มันมีปัญหาอยู่ตรงนั้นปัญหาตรงนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าครอบครัวของเขา ไม่ไม่พึงพอใจในตัวของเราหรือตัวคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือว่าตัวเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแล้วครอบครัวของคุณ รับไม่ได้หรือตัวครอบครัวของเขารับไม่ได้ในตัวคุณก็อาจจะเป็นไปได้เห็นไหมคะว่าผู้ชายคนนี้ เข้ามาเที่ยวหาผู้หญิง แต่เขาก็ไม่ได้เดินเข้าไปนะคะเขายังหยุดเขายังชะลอเขายังหยุดคิดอยู่ว่า เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ อาจจะเป็นไปได้ตัวคุณเองอะค่ะ จะมีเรื่องวุ่นวาย หรือมือมือมีมือที่สามเข้ามา หรือมีปัญหาเกี่ยวกับ ทางด้านสิ่งแวดล้อมสังคมอะไรก็ตามอะค่ะที่ทำให้คุณ ไม่ได้ เขาเรียกว่า ไม่ได้สมหวังสักเท่าไหร่ไม่ได้ ไม่ได้สมหวังเท่าไหร่กับความรักครั้งนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะคาดหวังกับคู่ของคุณมากเกินไปแล้วเขาไม่ได้ทำอะไรให้คุณ ถูกใจหรือคุณไม่ถูกใจคู่ของคุณหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้ คุณสองคน รู้สึกว่ารักครั้งนี้ มันเป็นอุปสรรคระหว่างคุณสองคนมากเหลือเกินนะคะ เรามาดูอนาคตกันค่ะอนาคต ได้ไพ่ The Death The Death ก็หมายถึงการจบ หมดสิ้น หมดสิ้นปัญหาหรือการเริ่มต้นใหม่หรือการจบความสัมพันธ์ไปในแบบที่คุณน่ะ ต้องจำยอมค่ะ ตัวคุณเองอะ ต้องชั่งใจค่ะ เห็นผู้หญิงคนนี้ไหมคะ เขาถือตราชั่ง เหมือนกับคุณเนี่ยต้องชั่งใจว่า ระหว่างความรักที่คุณมี กับสิ่งรอบข้างเนี่ย อันไหนสำคัญกว่า อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะ เลือก แต่มันไม่ใช่ปัญหาของมือที่สาม แต่มันกลับกลายเป็นปัญหาของคนรอบข้างมากกว่า คุณ แต่มันก็ผ่านไปได้ คุณเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะ เขามีถ้วยอยู่สองถ้วย เขามีถ้วยอยู่หนึ่งถ้วย ขอโทษค่ะ มีถ้วยอยู่หนึ่งถ้วย เขา สามารถที่จะทิ้งถ้วยตรงนั้นไปก็ได้ หรือเขาจะเก็บถ้วยตรงนั้นไปก็ได้ ความหมายก็คือถ้าเป็นคุณ คุณจะทิ้งความสัมพันธ์นี้ก็ได้ หรือไม่ทิ้งก็ได้ มันมี น้ำหนักให้คุณต้องได้เลือกว่า คุณจะเก็บถ้วยนี้ไว้ คุณจะเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้ หรือคุณจะทิ้งมัน เพราะว่ายังไงยังไงแล้ว เขาเรียกว่าตัวคุณเองนั้นน่ะ ก็จะเลือก สิ่งที่มีความสุขมากกว่านะคะ มันเป็นสภาวะจำยอมค่ะ คุณก็ต้องยอม คุณก็ต้อง มันมีสถานการณ์บีบบังคับ เข็นใจ บีบบังคับให้คุณ ต้องยอมรับสภาพสิ่งที่เป็นมา เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายของคุณกันอีกทีนะคะว่า ตัวของคุณเองจะเป็นยังไงนะคะ เอาละค่ะ ไพ่ขยายนะคะ ไพ่ขยายก็คือ The High Priestess ราชา เอ่อ อัศวินถือเหรียญ คุณจะต่อสู้ฝ่าฟันกับปัญหานี้ไปถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคมากมายแค่ไหนนะคะ คุณก็ต้องสู้ค่ะ อาจจะเป็นไปได้ว่า ตัวคุณเองเป็นราชินี พระจันทร์ มัน คุณน่ะ มีความรู้สึก มีความคิด มีความตระหนัก ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันจะเป็นยังไง แต่คุณก็ต่อสู้ คุณก็เป็นอัศวินค่ะ คุณก็ต้องต่อสู้ คุณจะต้องดิ้นรน คุณก็จะไม่สนใจ คุณก็จะมุ่งหน้าที่จะเดิน เข้าไปใน ความคิดจินตนาการของคุณ ถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือน พลังที่ อาจจะมีพลังที่ เรียกว่าอ่อนแอ อ่อนไหว แต่คุณก็จะสร้างความอ่อนแอนั้นให้เป็นความแข็งแกร่งค่ะ จากราชินี ที่ มีตำแหน่งสูงสุด ก็จะมานั่งคิดนั่ง เคลียร์ปัญหาตรงนี้ คุณก็จะก้าวเดินต่อไปได้ค่ะ เพราะตัวคุณเองนั้น ไม่ไม่เขาเรียกว่ามีปัญญา มีสติมากพอที่จะแก้ไขปัญหานี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเขากันค่ะว่าตัวเขาเองจะต่อสู้กับความรักครั้งนี้ไปได้อย่างไรนะคะ อืม ตัวคุณเอง ตัวเขานะคะ ตัวเขาเป็นเดอะซัน เขาอาจจะเห็นตัวเขาเฮาเขาอะ มีความหวังในตัวคุณ ตัวเขาอยากจะดูแลคุณ ตัวเขา อยากจะทำทุกอย่าง ที่จะดูแลคุณนะคะ เขาเป็นเดอะซัน หรือว่าตัวคุณน่ะ เป็นเดอะซันสำหรับเขา เป็นแสงสว่างสำหรับเขา เป็นเป้าหมายของเขา เป็นสิ่งที่เขาอยากจะมี คุณ คุณเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะ เขาแอบมองดูผู้หญิงคนนี้มีความสุข ตัวเขา ถ้าตัวเขาเป็นผู้ชายคนนี้ เขาก็อยากจะเห็นคุณมีความสุข เขาอยากจะทำให้คุณมีความสุขทุกอย่างเลยค่ะ เขาก็ได้แอบมอง แอบช่วยเหลือ แอบให้กำลังใจคุณ ตัวของเขานะคะ เขามีความสุขอะไรตรงไหนยังไง เขาก็มีความสุขกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปกันนะคะว่าความรักครั้งนี้ จะเป็นยังไง มันเป็นความคลุมเครือก็จริงนะคะ คุณอยากให้มีใครสักคนดูแลคุณ คุณอยากได้ความรักความซื่อสัตย์ในครั้งนี้ คุณอยากให้ความรักครั้งนี้เป็นความรักเด็กๆ ความรักที่บริสุทธิ์ ความรักที่เริ่มต้นใหม่ ความรักที่จะเป็นไปด้วยกัน อยากมีใครสักคนดูแล คุณเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมคะ ด้านหน้าถือสุนัข ด้านหลังมีผู้ชายโอบกอดเขาในเวลากลางคืน มันเป็นความรักที่คลุมเครือ เป็นความรักที่ คุณอยากได้ อยากจะมีใครสักคนมาปลอบโยน อยากจะมีใครสักคนมาเคียงคู่คุณนะคะ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะ ไม่ว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ใครที่เป็นคู่ของคุณแล้ว เขาจะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค ที่มีเพื่อที่เดินเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเขาไม่ใช่คู่ของคุณ แค่คุณ หลับตา เขาก็หายไปจากชีวิตคุณทันทีค่ะ ไม่ว่าคุณชาวราศีกุมจะรักใครชอบใคร แล้วอยากจะให้ใครมาอยู่ในชีวิต ถ้าคนคนนั้นไม่มีวาสนาพอ ถ้าคนคนนั้นเขาไม่ได้เคยจะเป็นคู่คุณมาก่อน ถ้าพรหมลิขิตไม่เคยให้คุณได้มาคู่กัน ต่อให้คุณรักเขามากแค่ไหน มันก็เป็นรักเพียงฝ่ายเดียว แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นคู่กันแล้ว ไม่ว่าอุปสรรคปัญหาใดๆก็ตาม มันก็จะหมดไป แล้วเขาก็จะพังกำแพงตรงนั้นเข้ามาหาคุณ แล้วคุณก็จะพังกำแพงตรงนั้น เข้าไปเจอเขาเช่นกันค่ะ เอาละค่ะ ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ โชคดีมีความสุขกับความรักของเดือนนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ